แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่องกลิ่นรักสัมผัสร้อน ตอนที่แปดทำความรู้จักอย่างจริงจัง เสียงลูกบิดหมุนเบาๆในช่วงเวลาเช้าที่คุ้นเคยราวกับเป็นกิจวัตรที่ไม่ต้องนัดหมาย เซนเปิดประตูออกมาพร้อมเสียงถอนหายใจให้กับเช้าวันใหม่ วันนี้เขาต้องออกไปทำงานให้เร็วหน่อย แต่ในขณะเดียวกัน คนข้างห้องก็เปิดประตูออกมาพอดี สายตาของทั้งคู่สบกันชั่ววินาทีหนึ่ง เซนยิ้มเล็กน้อย เป็นการทักทายตามแบบที่ทำอยู่ทุกวัน ส่วนอีกคนก็พยักหน้าเล็กน้อยแทนคำตอบรับ พวกเขาเดินเคียงกันออกจากอาคารเหมือนอย่างเคย ระยะห่างระหว่างกันยังคงใกล้พอที่จะได้ยินเสียงลมหายใจของอีกฝ่าย แต่ไม่ได้ใกล้มากเกินกว่านั้น บรรยากาศรอบตัวเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นอกจากความรู้สึกที่เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย เมื่อขึ้นมานั่งบนขบวนรถไฟฟ้าเซนเลือกที่นั่งข้างหน้าต่าง ส่วนอีกคนก็นั่งลงข้างๆอย่างเงียบเชียบเหมือนเช่นทุกครั้ง เสียงประกาศขบวนดังขึ้นในระยะไกล ก่อนที่รถจะเลื่อนตัวไปตามรางอย่างเป็นจังหวะ ผ่านไปไม่กี่สถานี คนที่นั่งอยู่ข้างเขาก็เอ่ยขึ้นเบาๆ น้ำเสียงฟังดูเรียบ แต่มีแววลังเลบางอย่างแทรกอยู่ เอ่อ เราคุยกันมาสักพักแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณชื่ออะไร เซนชะงักเล็กน้อยก่อนจะหันไปสบตากับอีกฝ่าย เขายิ้มอย่างนึกขำตัวเอง คุยกันมาตั้งหลายวัน แต่ไม่มีใครถามชื่อของใครเลย อืม จริงด้วยสิ ผมชื่อเซน แล้วคุณล่ะ ชินครับ อีกฝ่ายตอบเรียบๆสั้นๆ แต่แววตาที่มองกลับเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูก เซนยิ้มอีกครั้ง หัวเราะในลำคอเล็กน้อยด้วยความรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าทุกวัน อืม คุณชิน ครับ คนที่เพิ่งบอกชื่อขานรับโดยอัตโนมัติ ผมแค่ลองเรียกชื่อคุณดูนะครับ ปกติเราเรียกกันแต่คุณมาตลอดเลยนี่ เซนพูดพร้อมรอยยิ้มบาง ดวงตาเปล่งแสงขี้เล่นเล็กน้อย ชินไม่ได้ตอบทันที เขาเพียงแต่มองหน้าเซนอย่างเงียบๆแวบหนึ่ง ก่อนจะเบือนหน้าออกไปมองผู้คนในขบวน งั้นผมจะลองเรียกชื่อคุณบ้าง เซน เสียงทุ้มเอ่ยออกมาเบาๆ ชื่อของเขาถูกเรียกอย่างตั้งใจเป็นครั้งแรก และแม้มันจะเรียบง่ายแค่ไหน แต่หัวใจของเซนกลับเต้นแรงขึ้นมาอย่างประหลาด บางทีแค่ถูกเรียกชื่อ ก็มีอะไรมากกว่าที่เขาคิดไว้ เมื่อสองวันก่อนผมไม่เห็นคุณเลย คุณไม่ได้ไปทำงานหรอครับ เอ่อ ชินกระอึกกระอักเล็กน้อย และที่จริงแล้วสองวันที่ผ่านมา ก็แอบไปหาคนที่ถามในความมืดตอนกลางดึกนั่นแหละ แต่จะให้บอกไปแบบนั้นมันไม่ได้ ก็เลยต้องหาข้อแก้ตัวไป ผมนอนที่พิพิธภัณฑ์นะครับ พอดีว่ามีของเก่าชิ้นใหม่เข้ามา ก็เลยต้องอยู่ดูความเรียบร้อยสักหน่อย นอนที่พิพิธภัณฑ์เลยเหรอ เซนหันมามองอย่างแปลกใจเล็กน้อย อืม ไม่ใช่เรื่องปกติใช่ไหมล่ะ <laughs> ชินหัวเราะเบาๆ พลางยกมือขึ้นลูบท้ายทอยตัวเอง แต่บางทีก็ต้องทำแบบนั้น ถ้ามีของเข้าดึก และต้องตรวจความเรียบร้อยก่อนเปิดแสดง งั้นก็คงเหนื่อยน่าดูเลยสิครับ เซนว่าน้ำเสียงปนห่วงใยเล็กๆโดยไม่รู้ตัว ชินหันมาสบตาเขานิ่งๆก่อนจะคลี่ยิ้มบางๆ นิดหน่อยครับ แต่พอเห็นของพวกนั้นแล้วก็ลืมเหนื่อยไปเลย มันมีเสน่ห์ในแบบที่อธิบายไม่ถูกนะครับ เซนพยักหน้าช้าๆ เขาหันกลับไปมองด้านนอกหน้าต่าง ขณะที่รถไฟกำลังวิ่งผ่านแม่น้ำที่ส่องสะท้อนแสงแดดอ่อนๆของเช้านี้ เวลาได้ยินคุณพูดถึงงานแบบนั้น รู้สึกว่าคุณชอบมันมากเลยนะครับ มันดีจังที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแบบนี้ เซนหันมายิ้ม แล้วคุณล่ะครับ ชินหันมาถามบ้าง คุณดูเป็นคนที่จัดระเบียบตัวเองดี น่าจะมีอะไรที่ชอบชัดเจนเหมือนกันใช่ไหม เซนนั่งคิดนิดหน่อย ก่อนจะหัวเราะ <laughs> ก็ถ้าเรื่องงานก็ไม่ได้เกลียดหรอกนะครับ แต่จะให้พูดว่ารักเลย ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ บางทีผมก็ยังหาคำตอบอยู่ ชินพยักหน้าช้าๆ ดวงตาทอดมองเซนอย่างสงบนิ่ง ก่อนเอ่ยออกมาเบาๆ ผมว่าคุณมีคำตอบในใจอยู่แล้ว แค่ยังไม่กล้ายอมรับมันเท่านั้นเอง เซนหันไปสบตาอีกฝ่าย ก่อนจะหลบตาอย่างไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกว่าโดนจับได้อย่างจัง เอ่อ คุณพูดเหมือนว่ารู้จักผมดีเลยนะ ทั้งที่เราเพิ่งจะรู้จักกันเอง <laughs> ชินหัวเราะเบาๆอีกครั้ง เสียงทุ้มในลำคอดูอบอุ่นอย่างน่าประหลาด บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำความรู้จักกัน แต่ก็ยังไม่รู้จักกันจริงๆ แต่บางครั้งแค่ไม่กี่วัน ก็อาจจะพอแล้ว เซนยิ้มออกมาอย่างเขินๆ พูดแบบนี้ เดี๋ยวฉันก็เข้าใจผิดหรอก เข้าใจผิดก็ไม่เป็นไรครับ ชินว่าเสียงเบา ก่อนจะหันไปมองข้างทางด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง แต่หูของเขาดันแดงแจ๋จนปิดไม่มิด นี่เป็นครั้งแรกที่ชินพยายามเข้าหาคนอื่นก่อน แถมเป็นการเข้าหาโดยมีจุดประสงค์ซ่อนเร้นอีกด้วย เพราะเขาจะต้องสนิทกับคนที่นั่งข้างกันให้ได้ แล้วเขาจะหาโอกาสฉกชิมเลือดรสหวานนั้นไปเรื่อยๆ เซนเองก็ไม่ได้ต่างกันนัก เขายกมือขึ้นเสยผมตัวเองกลบเกลื่อนความรู้สึก แต่ก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองอีกฝ่ายเป็นระยะ หัวใจของทั้งคู่เต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ใช่เพราะบทสนทนาอันหนักหนา แต่เพราะคำพูดเรียบง่ายในเช้านี้มันสั่นไหวอะไรบางอย่างข้างในใจ ไม่มีใครพูดอะไรต่ออีกสักพัก จนกระทั่งเซนหันมามองหน้าชินอีกครั้ง สีหน้าเขาดูจริงจังกว่าทุกครั้ง แต่ในแววตานั้นกลับอ่อนโยน เย็นนี้ เราไปทานข้าวด้วยกันดีไหม ชินหันขวับมามองทันที ในวินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนว่าเวลาในรถไฟหยุดหมุน หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ และไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แค่คำชวนทานข้าวของอีกฝ่าย ถึงทำให้รู้สึกดีได้ถึงขนาดนี้ มันทั้งตกใจ ทั้งตื่นเต้น และในขณะเดียวกันก็รู้สึกอุ่นใจอย่างไม่น่าเชื่อ ครับ เขาตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆ ที่ไม่สามารถปกปิดความดีใจเอาไว้ได้ เซนยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีคำพูดใดๆตามมา แต่กลับทำให้บรรยากาศรอบตัวดูอ่อนลงอย่างบอกไม่ถูก งั้นขอเบอร์โทรไว้ติดต่อหน่อยได้ไหม เซนพูดขึ้นอีกครั้ง ขณะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ครับ ชินหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาเช่นกัน มีบางอย่างล่องลอยอยู่ในอากาศ ความรู้สึกบางเบาที่เรียบง่ายแต่ชัดเจน และในจังหวะที่เสียงประกาศสถานีถัดไปดังขึ้น ทั้งสองคนก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกัน พวกเขาเดินออกจากขบวนรถไฟไปในจังหวะเดียวกัน โดยไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้น เพียงแค่หันมายิ้มให้กันเล็กน้อยก่อนแยกย้าย แต่แววตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยถ้อยคำมากมายที่ไม่ได้พูดออกไป และในขณะทางเดินที่แยกจากกันไปคนละฝั่ง ชินก็หันกลับมามองอีกฝ่ายหนึ่งครั้ง ก่อนจะยิ้มออกมาแบบที่เขาไม่เคยยิ้มให้ใครมาก่อนเลยสักครั้งเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับฟิกป๋อจ้านเรื่องนี้ พอจะช่วยทำให้ใครใจฟูได้บ้างไหม สำหรับใครที่อยากจะ donate มาเป็นกำลังใจให้เดีย ก็สามารถกดเข้าไปดูช่องทางการ donate ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ตอนนี้น้ำผึ้งมะนาวเข้าทุกแก้วทุกวันแทนน้ำเปล่าไปแล้วค่ะทุกคน แต่ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการพากย์เสียงของเดียนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า